ไปค่ะ
ครับผม
วันนี้มาเปิดประสบการณ์โรงใหม่ค่ะ
ครับผม
The Best Cinema
ครับก็ก็เอ่อรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่เอ่อ เอส เอฟ ให้เกียรติเราสองคนนะครับเป็นเอ่อ
ให้เกียรติพวกเรานะครับ
Friend of เอส เอฟ นะครับแล้วก็พาเรามาเปิดให้ทุกคนได้รู้จักกับ
ใช่ครับ
The Best Cinema by Omas ครับ
สาขาใหม่นะครับที่ The Crystal Park รามอินทรานะครับผมก็ประทับใจมาก ๆ ครับ
ครับ
โรงนี้มันมีความพิเศษยังไงฮะ
เอ่อระดับแรกเลยครับเขาบอกว่าเตียงเนี่ยอันละล้าน
เตียงเตียงเตียงอะไร
เตียงละล้านครับ
เตียงละล้านก็คือนอนสบายครับผมแล้วก็มี เอ่อบริการ
First Class แล้วมีบริการทุกอย่างมี Facility ที่ค่อนข้างครบถ้วน แล้วก็
อ่า
ครับ
ให้ความเขาเรียกว่าความ Exclusive ความ
ความสะดวกสบาย
Exclusive <laughs> ความสะดวกสบายในการ
เออ
ที่มิติใหม่ในการดูหนังทำให้เราแบบ
อืม
enjoy แล้วก็ happy มากยิ่งขึ้น
เออโรงนี้มันพิเศษกว่าที่อื่นด้วย
ครับ ใช่ครับผมก็คือเอ่อ The Best เนี่ยมีสองสาขาครับก็คือมีสาขา
อ่า
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มีสาขาเนี่ยครับคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับผมก็สำหรับใครใกล้สาขาไหนก็
ก็
มามาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ได้เลยครับผม
จริงๆเราสองคนเป็นคนดูหนังบ่อยไหมอะ
เออผมเออผมดูบ่อยครับแต่องค์องค์ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ดูเยอะเหมือนกัน
อ่า อ่า
เอออ่ะแล้วถ้า
ครับ
The Best อย่างนี้นอนแล้วไม่หลับไปเลยเหรอ
การ
โอ้โหแกล้งหลับแล้วกันนะครับ
เออ
แกล้งเหรอ
ผู้ชายชวนไง
ก็แล้วแต่เรื่องครับผมแต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเราโฟกัสอะไรจริงๆมันก็จะไม่หลับ
อ่า อืม
การการที่มันมีฟังก์ชันดีๆแบบนี้จะชวนกันมาดูเยอะขึ้นไหมคะ
ใช่ ครับ
จะชวนกันมาดูเยอะขึ้น
จะชวนกันมาดูเยอะ
เยอะขึ้น
ไหมคะ
บ่อยขึ้นไหมคะ
บ่อยขึ้น
ก็ถ้าว่างนะครับไม่ไม่ว่างหรอ
เข้าว่างครับผม
เอาไม่เอาอยู่ดีไม่ว่างเหรอ
ครับ
เอออยู่ดีก็ไม่ว่า
ไม่ค่อยมีเวลาว่าง
ครับใช่ครับ
ครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนๆแล้วกันสำหรับใครที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่
จะ
หรืออยากมานอนกับโอม
ครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ
เอาได้ไหม
The Best Cinema by Omas นะครับ รับรองว่าประทับใจแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆในการดูหนังกลับไป หวังว่าจะให้โอกาสนะครับผมแล้วก็มากันเยอะๆเลยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับผม
เออ
The Best Cinema by Omas ครับผม
อ่ะโอเคงั้นพี่ขออนุญาตเนอะ
ครับ
ถามถึง
ครับ
อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ให้ให้ฟังโอมอธิบายนิดนึงผมบอกผมอยากจะพร้อมจะพูดเมื่อไหร่ผมจะ
ครับผม
เออ
พูด
ได้ครับ
อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นลูก
ครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆวันนั้นก็ เอ่อ ผมกับณนนท์มีความไม่เข้าใจกันนิดหน่อยในเรื่องบางเรื่องครับ แล้วก็ ปกติอะเวลาเราเรามีปัญหากันเราก็จะเคลียร์กัน
อืม
แต่ด้วยด้วยแบบด้วยสถานการณ์ตรงนั้นมันมัน มันไม่มีเวลาที่ทำให้เราเคลียร์กันเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เรา เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นครับผม
อืมอืม
จริงๆพอหลายๆคนเห็นภาพมันเลยมองว่าแบบอุ้ยมันรุนแรงถึงขั้นแบบ
ต้องมาเออ
ต้องโอ้โหมันทำตอนนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ย
ต้อง เออต้องมาทะเลาะกันตรงนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเราเก็บอารมณ์เก็บไปเก็บไว้อยู่แล้วเราจะต้องพูดตอนนั้นแหละต้องคุยเคลียร์กันตอนนั้นเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยโอม
คือคือคือ คือถ้าใจผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้
อืม
อืม
อยากพูดอะไรออกมาเลย
เออ
ผมอะตัวผมเองอะผมอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆด้วยซ้ำคือถ้าสังเกตคือผมไม่พูดอะไรเลย
เออ เออ เออ
ค่ะ
จนจนณนนท์เดินเข้ามา
เออ
ใช่
ตัวนั้นนนเองตกใจไหมคะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น
เออ
ก็ตกใจครับผมคือเราเราก็เรียกว่าอะไรเดียมัน เออมันผิดสังเกตอะไรหลายๆอย่างแหละเราก็เลยแบบเออเดินเข้าไปว่าเออเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน
ครับผม
เออ
แต่หลังจากนั้นโอมก็มีโอกาสได้ได้เคลียร์เนาะมีการ
อืม
Twitter แบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อันแรกสุดเลยผมต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนก่อนที่มาให้กำลังใจพวกเรากันมาบางคนมากันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อืม อืม
พอถึงจังหวะนั้นจริงๆเราไม่ได้ flow อย่างที่ที่ควรจะเป็นแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คุยเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนั้นแล้วก็
อ่า
หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมก็ได้มีอ่าเขาเรียกว่า recap ตัวเองนั่งคุยกับตัวเองก่อนที่เราจะจะเคลียร์กันจริงๆนั่งทบทวนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวะเรา
อืม อืม
เออ
เราผิดพลาดตรงไหนเรา เราเหมือนเราได้เรียนรู้จนอ่ะเราก็ขอโทษเพื่อนแล้วเราก็ได้เปิดใจได้คุยกันว่าเฮ้ยวันนั้นมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมัน
อืม อืม
อืม
ก็เหมือนทุกๆครั้งที่เรา แบบว่า เข้าเข้าใจผิดกันครับแต่
อืม
อ่า
ว่าแค่มันผิดที่ผิดเวลาไปเฉย
เออแล้วนนท์พอเพื่อนมาบอกเหตุผล
อ่า
ครับ
ต่างๆเราเข้าใจตัวเขามากขึ้นไหม
เออหลายๆอย่างคือเราเข้าใจเพื่อนเราอยู่แล้วครับคือเราด้วยด้วยเราเป็นคน
อืม
เราเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรเดียววิเคราะห์คนอะวิเคราะห์คนอยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมติเราทำงานกับใครเราก็จะวิเคราะห์คนนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะเราก็จะเรียกว่าอะไรอะเราเข้าใจเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละแต่มันบางอย่างมันก็ต้องเขาก็ต้องมาบอกเราว่าเออเขาเขา
อ่า
เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราเราก็ก็ได้แค่วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เป็นไปตามงานจริงๆหรอกเพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึงก็ได้
เออ ก็เคลียร์ใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเนาะ
ครับก็เคลียร์ใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จากจากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราแบบเออสบายใจในการแบบ
เออ ร่วมงานกัน
ทำงานกัน
ร่วมงานกัน
อืม
ต่อไป
เออ
ก็เหมือนเดิมครับมันก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เรา
อืม
เรียกว่าอะไรอย่างไม่เข้าใจกันแล้วก็เปิดใจเคลียร์กันอย่างเงี้ยก็หลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผมว่ามันเป็นเรื่อง
อืม อืม
หลายรอบเลยด้วย
เออ
ไม่
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของปกติที่ที่
หมายถึงว่ามันมันเป็นเรื่องปกติที่
เออ
ที่ที่อ่ะเพื่อนกัน
เออ
เออ
เวลาทำงานด้วยกันหรืออยู่ด้วย
เออ
ใช่
กันเยอะๆมันจะแบบเฮ้ยเราผิดใจกันตรงนี้ว่ะ
เออ
อืม
มันอย่างนี้ว่ะมันอย่างนี้ว่ะมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันมันก็คนสองคนนะนิสัยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน
ใช่
เออ
อาจจะมีอะไรที่ทำไปแล้วอีกคนนึงรู้สึกเข้าใจผิดไปไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมก็มันก็มันก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละครับ
เออ
แสดง
ไม่
สไตล์
ว่าต่างคนต่างรู้นิสัยของกันและกันเหรอ
ไม่พี่พี่ขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องเรื่องเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานไม่ใช่เกี่ยวเรื่องส่วนตัวเลยใช่ไหม
เออ
พี่ตีเขาอยู่ใกล้เขา
มันมันมีมันมีปนๆกันไปครับมันด้วยด้วยอาจจะมีแบบ
อ๋อ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัว
เออนิสัยนิสัยส่วนตัวผมด้วยอาจจะมีด้วยบริบทงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
โดยวิธีการคิดของผมด้วยด้วย
ด้วยมีอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
วิธีการอะไรหลายๆอย่างมัน
อ่า
เออ
มันรวมๆกันมากกว่าครับ
ใช่ครับ
อ่า
หลังหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นมันมันมีเหตุการณ์อะไรอีกหลังจากนั้นไม่มีแล้วเนาะ
เรื่อง
มัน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 ก็เคลียร์กันมาอะไรอย่าง
รักกันดีแล้วเนาะ
เคลียร์ครับ
เงี้ยตอนตอนนี้ทำงานปกติแล้วครับ
ใช่ครับก็ก็คุยกันจริงๆ
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
อะไรนะฮะ
แล้วก่อนหน้านั้นที่บอกว่า
มันก็มีมันก็เจอแล้วไงแต่มันมันก็มันก็เคลียร์กันไงมันก็เคลียร์กันแล้วแล้วมันก็โอเคโอเคอย่างนี้นะโอเคอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
กูจะปรับอ่ะ
อ่า
เออ
อ่ะอย่างงี้ได้โอเค
กูจะแบบอ่าอ่า
อ่ะถ้าพี่ถามถ้าพี่ถามว่าณนนท์รู้จักนิสัยโอมแค่ไหน
สรุป เออ
เออ
เราว่าเราเราเรารู้จักเรารู้จักในระดับหนึ่งเลยแหละเรารู้จักว่าเรารู้จักว่าเพื่อนจะชอบอะไรเพื่อนจะไม่
เออ
ไม่ชอบ
เออ
ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่างมันก็มันก็อาจจะผิดที่เราด้วยอะไร
อะไร
เออ
อย่างเงี้ยที่แบบว่าบางทีเราอาจจะบางเราทำสิ่งนี้ไปเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรือบางทีเขาอาจจะเข้าใจผิดไปในอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นปกติของคนของของเพื่อนที่แบบทำงานด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สไตล์พวกนายคือลิ้นกับฟันเหรอ
มันเป็น อ่ะมันก็มันก็ feel นั้นก็มันก็ feel นั้นก็ได้เออก็ feel นั้นก็ได้
มันก็มีความพัดปานแหละ
อ๋
ใช่
มันก็
อ
อ่ะด้วยด้วยไลฟ์สไตล์มันก็มันก็มันก็คนละทางกันระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มีความแบบ ใช่ใช่ มีความแตกต่างกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แซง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 ว่า
แล้วแล้วแล้วเพื่อนโอมว่าไงอ่ะกับนิสัยนั้นนนท์เป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้รู้จักเขามากแค่
เออ
มาก
ไหน
เออมากขึ้น
ขึ้น
เออ
ไหม
คือผมว่าผมมารู้จักณนนท์มากอยู่แล้วแหละ
อืม
อ่า
แต่ว่าผมว่าหลังจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้ผมเข้าใจณนนท์มากขึ้นมากกว่า
อ่า
เออ
แล้วก็ จากจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้วันนั้นคือผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้กับ attitude ของตัวเองในการพัฒนา
อ่า
ทัศนคติความคิดบางอย่างของตัวเองทำให้ตัวเองแบบ
อ่า เออ
มองบวกมากขึ้น
เออ
อะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้
เออ
บางทีเราก็ มันมันเป็นเรื่องที่เราบางทีอย่างบางอย่างเรา control ไม่ได้อย่างเงี้ยครับเราก็ทำ
เออ
เหมือนเหมือนกลับมาอยู่กับตัวเอง
เออ
แล้วก็คุยกับเพื่อนตรงๆ
เออ
พอคุยกันเปิดใจกันคราวนี้มันทำให้เรารู้แล้วว่าโอเคทางออกของเราที่เราอยากทำเราจะทำแบบนี้นะ
อืม
เพื่อนก็จะทำแบบนี้นะโอเคแล้วมันก็สบายใจขึ้นเพราะหลังจากวันนั้นผมว่าการทำกลับมาทำงานกับณนนท์แบบเดิมอ่ะ
อืม
อืม
มัน happy ขึ้นกว่ากว่าทุกครั้งแล้วทุกครั้งมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่ผมกับณนนท์
ว่าเมื่อเราได้เคลียร์ใจกัน
ใช่ทุกครั้งครับที่ผมกับณนนท์ไม่เข้าใจกันแล้วเราได้เคลียร์กันมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลังจากนั้นตลอดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
อืมแต่มัน
อ่ะโอมหลังหลังหลังจากวันนั้นพอพอเราได้เห็นภาพตัวเราเองอ่ะเราเรามี
ครับ
feel แบบย้อนกลับไปว่าไม่น่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเรา
จริงๆก็มีหลายๆความรู้สึกเกิดขึ้นครับมีทั้งจริงๆเขาเห็นทั้ง feedback ทุกอย่างเห็นทั้งคนที่ให้กำลังใจเห็น
อืม
อ่าพ่อแม่ผมว่าเฮ้ยโอมทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รับฟังหมดนะแล้วเราก็มานั่ง
อืม
แต่จะไม่มีใครมาตัดสินเราให้เราคิดเองมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราเราก็เข้าใจเหมือนเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากภาพตรงนั้นก็
อืม
เป็นหนึ่งประสบการณ์ชีวิตของผมที่ทำให้ผมได้โตขึ้นจริงๆจากเหตุการณ์วันนั้นก็
อืม
ทั้งขอบคุณและขอโทษครับ
วันวันนั้นแฟนคลับเขาก็ติด
วันวันนั้นมันมีมีช็อตหนึ่งที่แม่ของนันนนท์เข้าไปห้ามห้ามด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ข้างหลังไง พี่หนุ่มอยู่ข้างพี่หนุ่ม
เอ่อ ครับ
นี่ค่ะคุณแม่
แม่ไงแม่อยู่นั่นไงแม่อยู่นั่นแม่อยู่นั่นไง
เอาแม่อย่างนี้ แม่อย่างนี้
ครับ
ไม่ไม่คือจริงๆจริงๆอ่ะจริงๆจริงๆจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้ห้ามคือไม่ได้จะต่อยกันหรืออะไร
เออเออเออ
คือคือคือแค่แค่แบบจะเคลียร์กันแต่ว่าเฮ้ยแบบอารมณ์แบบเฮ้ยใจเย็นๆ
อ่
อ่
ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
า
า
อ่าด้วยด้วยด้วยภาพเงี้ยไปหลังข้างหลังกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
เออ
ก็เลยออกไปก่อนดีกว่าครับ
เอาวันนั้นมีแฟนคลับให้กำลังใจเยอะแยะเลยเห็นไหม
เออเออรัก
ครับผมแต่
ทุกคนเขาเป็นห่วงกันมากกว่า
เออทุกคนแบบ
ครับผม
ที่เขาจะ
เออ
เออคือแทบแฟนคลับแทบจะไม่โกรธเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาแค่เขาแบบรู้สึกว่าเขาอยากเป็นห่วงเธออะไรอย่างเงี้ย
ก็ แต่ ผมมาตกใจมากๆเหมือนกันนะพอหลังจากที่ตัวเองมีเริ่มมีสติขึ้นอะไรเงี้ยก็ตระหนักคิดอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาได้ครับก็
อืม อืม
นั่นแหละ
อ่ะอยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้างในวันนี้ที่เราผ่าน
เออที่เขาเขาพร้อม support เราตลอด
เออ
เราผ่านอะไรกันมาเยอะ
เวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เหลือเกิน
ครับผมก็อย่างแรกต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่อยู่ข้างๆกันเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าในวันที่ดีวันที่ไม่ดีก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันไม่โกรธกันนะครับผมขอโทษที่ทำให้ตกใจขอโทษที่ทำให้ เฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผิดหวังซึ่งจริงๆแล้ว
เป็นห่วง
มันก็ feel นี้แหละผมกับณนนท์อ่ะ เป็นเพื่อนพอเป็นเพื่อนรักกันเออมันก็ลิ้นลิ้นกับฟันอ่ะมีการเข้าใจผิดกันบ้างนู่นนี่นั่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเราได้เคลียร์กันแต่ทุกๆครั้งเราจะเปิดใจเคลียร์กันจริงๆแล้วพอเราได้เคลียร์กันก็อยากจะมาบอกทุกคนครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องเครียดแล้วขอโทษและก็ขอบคุณนะครับที่อยู่ข้างๆกันเสมอมาเลยครับ
ลิ้นกับฟันอ่ะเนาะ ลิ้นกับฟัน ณนนท์ลูก
ครับผมก็เอ่อเรียกว่า เป็นเรื่องปกติครับเพื่อนผู้ชายครับมันมันมันเป็นคือเพื่อนผมตั้งแต่แบบมัธยมอะไรเงี้ยมันก็มีแบบมีมีเข้าใจกันผิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติครับผมแต่ตอนนี้ก็ก็เคลียร์กันแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เรียกว่าเป็นห่วงนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับ แล้วก็ ที่คอยให้กำลังใจนะครับคอย support นะครับผมก็ ฝากเอ่อเรียกว่าฝากติดตามงานต่อไปของเราด้วยก็ได้นะครับเออพีเชียใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วนะครับผมเหลือคิวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ดูในปีนี้กันครับผม
เออ
พี่ขออนุญาตถามอีกนิดนึงทางค่ายว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
ทางค่ายว่าอย่างไรบ้าง
เออทางค่ายก็ เรียกว่ามาเป็นปกติอยู่แล้วที่แบบว่าคือตอนเรื่องที่แบบเรื่องก่อนหน้าเนี่ยก่อนก่อนหน้านี้ที่เรามีไม่เข้าใจกันเนี่ยบางทีเราก็ต้องการตัวกลางมา
อ่า
มามองภาพรวมมามาคอยให้คำแนะนำหรือว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบว่าก็มีพิถาก็เข้ามาช่วยคุย <laughs> ช่วยคุยดีกว่าใช้คำว่าแบบช่วยคุยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าโอเค โอเค ตอนนี้ยังสมมติว่ายังไม่โอเคแล้วโอเค ค่อยคุยกันทำงานก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ถูกเรียกเข้าห้องเย็นเนอะ
ไม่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 ได้ถึงกับเรียกเข้าห้องเย็นครับผม
แต่แอร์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 เย็นอยู่นิดนึง
ก็ไอ
แอร์ที่ตึกเนี่ยมันจะเป็นแอร์ที่เย็นทุกห้องอยู่แล้วไม่ว่าจะ
ห้องนึงเย็นเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะห้องพิถาเหรอ
ห้องพิถาเนี่ยเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะได้ไม่ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายอุณหภูมิที่มากขึ้น มันจะไม่มีคนเข้าบ่อย แต่เข้าทีเนี่ยมันเลยมันเลยเย็นมาก แต่สมมติแบบห้องพี่ออฟอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเฮ้ยน้องๆเข้าไปหวัดดีมันมีการถ่ายอุณหภูมิมันมีการถ่ายอุณหภูมิให้แบบว่าเอ้ย อุณหภูมิมันไม่ได้เย็นมาก แต่ห้องพิถาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีใครเข้าไป ใช่มันเลยมันเลยหนาวกว่าพิเศษใช่
ดีมาก
สเวตเตอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้กระทบกับงานบ้างไหมคะมันมีที่ต้องยกเลิกหรืออะไรบ้างไหมคะ
เออไม่มีครับผมครับไม่มีครับ ก็เรียกว่าพอมันเกิดเรื่องขึ้นเราก็คุยกันเร็วที่สุด ให้มันแบบให้มันไม่ได้ไม่ได้กระทบงาน เพราะว่ามันเป็นเราต้องทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องแบบว่าทุกอย่างมันต้อง keep on เนี่ยครับ
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สบายใจแล้วสบายใจแล้ว